ความลับที่ทำให้รุ่นพี่พลาดในห้องสอบ เคล็ดลับการติว ติวอย่างไรให้ได้ผล 100%เลิกการติวเนื้อหาจนลืมเผื่อเวลาทำข้อสอบย้อนหลัง น้องหลายคนคงเริ่มติวคอร์สเนื้อหากันแล้ว แต่จุดพลาดของน้องๆคือ จะทุ่มเวลาติวไปกับการทบทวนเนื้อหาเก่า พี่อิงขอแชร์เทคนิคที่พี่เอมมี่ใช้และสอบติดคณะแพทย์มสว น้องๆควรเริ่มติวเก็บเนื้อหาม.4 ม.5 และม.6 พร้อมทั้งทำข้อสอบเก่าย้อนหลังในรายวิชาที่น้องติวเก็บเนื้อหาอยู่ ข้อดีของการติวแบบนี้คือ 1. น้องๆจะได้รู้เรื่องที่ออกสอบว่าอยู่ในเนื้อหาม.4 ม.5 หรือม.6 2. น้องๆจะได้วัดความรู้และวิเคราะห์จุดพลาดที่ข้อสอบชอบหลอก 3. น้องๆจะได้คุ้นชินกับโจทย์รูปแบบคำถามกับแนวข้อสอบเดิมๆสำหรับน้องๆที่กำลังเริ่มเตรียมตัวหรือเริ่มเก็บคอร์สเนื้อหาย้อนหลังแล้ว วันนี้พี่อิงจะมาแชร์ความลับที่ทำให้รุ่นพี่พลาดในห้องสอบ นั่นก็คือทำโจทย์หรือข้อสอบเก่าไม่เยอะพอ น้องๆหลายคนทุ่มเวลาให้กับการทบทวนเนื้อหาเก่า ตั้งแต่ม.4 ม.5 ไหนจะม.6 อีก กว่าจะติวคอร์สเนื้อหาครบ ก็ปาไปสิ้นปี มีเวลาทำข้อสอบเก่าย้อนหลังแค่ 2 เดือนก่อนสอบ 3 ความลับ เคล็ดลับพารุ่นพี่สอบติด ความลับที่ 1 ควรทำข้อสอบเก่า 5 ปีย้อนหลัง ความลับที่ 2 ให้จดสูตรหรือไฮไลท์ทุกข้อเพื่อทบทวนก่อนสอบจริง และความลับสุดท้ายจะต้องมีเทคนิคทางลัดการทำโจทย์ที่ดี จากการให้คำปรึกษารุ่นพี่มา 3 ปีซ้อน พี่อิงพาน้องสอบติดมากกว่า 300,000 คน พี่อิงขอแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ Boostup TCAS ติวบุฟเฟ่ที่แรกในประเทศ ติวไม่อั้นครบทุกวิชา รวมเวลาเรียนมากกว่า 400 ชั่วโมง รวมคอร์สเรียนมากที่สุด ครบที่สุด รีวิวดีที่สุด คุ้มค่ามากที่สุด สนใจสมัครเลยที่ Boostup TCAS ติวบุฟเฟ่